Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, Hugh Hefner, yeah. Бля, у меня голос охрип.
เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเนี่ยผมวันนี้อยู่กับผมนะครับลักกี้3C นั่นเองเนี่ยผมวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวเจ้า SSPR นั่นเองนะผมหรือว่า Shadow Star Platinum Requiem นั่นเองนะฮะ ก็เจ้าตัวนี้นะผมล่าสุดก็ได้เข้ามาในเกมของ เขาเรียกว่าอะไรUniversal Time เรียบร้อยแล้วเนี่ยผม ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เท่พอสมควรเลยนะฮะแล้วก็หลายๆคนก็ควรจะรอมันนะ ก็น่าจะรอกันน่าดูเลยนะครับผมก็โอเค เราก็จะมารีวิวกันนะครับผมวันนี้นะแต่จำไม่ได้ว่าวิธีทำยังไงนะเพราะพี่ไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับผมเป็น น้องมากุริเป็นเจ้าของนะครับผมน้องเอามาให้รีวิวนะก็ขอบคุณน้องเอามาให้รีวิวด้วยนะครับผม นะเฮ้ยเราไปดูกันดีกว่าว่ามัน มี skill อะไรตรงไหนวะ dummy อยู่ไหนเนี่ยใช่แบบ Universal Time มันปรับ map ใหม่แล้วนะฮะ คือ map นี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยอยู่นะ ก็ถ้าสำหรับผมนี่ก็ยังมีหน่วงๆบ้างนะผมเพราะว่า map มันใหญ่ขึ้นนะ น่าจะอยู่ทางนู้นหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ dummy นะ dummy ไหนวะ เงอแย่แหละ มันไม่ได้หามาซะด้วยมันบินได้ป่ะถ้าจำไม่ผิดเจ้า Star Platinum ตัวนี้มันบินได้เลยนะ กด Z ค้างนะผมจะเป็นการบินนะ ถ้า Star Platinum ตัวนี้นะรู้สึกมันจะต้องกดค้างนะ เดี๋ยวนะน้ำก็ปรับใหม่ด้วยนะเป็นให้มันเป็นน้ำไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นน้ำนะทุกคน ตรงข้างล่างนี้มีสะพานที่มันไม่ใช่สะพานเนี่ย เป็นสะพานที่มองไม่เห็นนะ น่าจะใช่นะฮะ <coughs> โอ้โหมันบินไม่ได้ทุกคน ไม่ใช่อีกแล้ว เราจะมาอัดคลิปที่เสียเวลาในการหาไอ้นี่เนี่ยนะ Where are you dummy <laughs> อ๋อ dummy อยู่ฝั่งนู้นนะครับโทษ <coughs> เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงกันดีกว่านะครับโอเคนะผมเราก็ได้มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับผมก็คือจุดที่มีดัมมี่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เรามารีวิวกันดีกว่านะฮะก็โอเคนะ จากที่ใช้ไปนะผมรู้สึกตอนนี้ถ้าบินเนี่ยจะใช้ได้แค่คนที่เล่นในคอมอยู่นะฮะ นั่นแหละฮะก็คนที่ใช้ในคอมก็ยังสามารถบินได้นะก็กด Z ค้างนะผมจะเป็นการบินเนาะเฮ้ยหรือว่ามันเป็นอ๋อทำ damage ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจโอเคเอาเป็นว่าเรามาใช้ skill ต่อยกันก่อนดีกว่านะครับต่อย damage 20เลยนะฮะโอ้เห็นไหม นี่มันอ๋อฮิตแรกคือจะเป็น20นะครับติดคีคือ30เนาะแล้วฮิตที่2เนี่ยจะเป็น70เลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบไอ้นี่สุดๆไปเลยนะ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากนะ นี่นะ เดี๋ยวลองดูนะ แต่มันต่อยค่อนข้างที่จะช้านะครับ ไม่ช้านะ แต่มันเหมือนมันจะหน่วงๆไว้นิดนึงเนาะโอเค เอาเป็นว่าเรามารีวิวสกิล E ดีกว่านะครับผม R E เนี่ยก็เป็น โอ้ วอยพันนะฮะ อ๋อ พอเหมือน อันนี้เดี๋ยวนะ จากความคิดผมนะครับ เหมือนว่ามันต่อยเป็นแบบโอล่าก่อนช่วงหนึ่งแล้วก็แบบฟึกมา มันจะทำให้ติดเหมือนเนี่ย มันก็ดูหักกันทุกคน ประมาณแบบเหมือนกระดูกไร้เรี่ยวแรง damage ก็ไม่ได้ถึงกับว่าแรงขนาดนั้นนะครับ ประมาณ 5 ประมาณ 10 เงี้ย ประมาณรัวๆเลยนะ อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ ปุ๊บปุ๊บ เห็นไหม นะ ค่อนข้างที่จะโกงอยู่เหมือนกันนะ โอเค <coughs> ต่อไปนะผมเป็น R skill R เนี่ยผมลองใหม่ โป๊ะ เฮ้ย นี่ท่าอะไรกันเนี่ย ท่าอะไรกันครับนี่ เดี๋ยว ขอชัดๆกับไอ้ตัวนี้สิ แล้วมีคนมาหยุดเวลาอะไรตอนนี้วะ ปึ๊บ อ๋อ อู้ ว้าว ว้าว เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อยปุ๊บ ขึ้นฟ้า คล้ายๆกับเอ็กคาร่าเลยนะครับผม คือเหมือนว่าเอ็กคาร่าเนี่ยจะเป็นการต่อย เอ้ย เป็นเอามีดเนี่ยงัดขึ้นไปข้างบนอากาศใช่ไหม แล้วก็เอามีดมาแทงรัวๆเนาะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนึงอ่ะ เอาไม่ลุก ไม่ลุกวะ อ่ะ ลองกับอันนี้ก็ได้ ปุ๊บ มันไม่ลอยว่ะทุกคน นี่ไง ปุ๊บ เห็นไหม มันจะขึ้นฟ้าแล้วเป็นลูกธนูออกมานะฮะ แล้วก็เสียบฟุบไปเลยนะ เป็นธนูรีเควียมนั่นเองนะครับผม ค่อนข้างเท่นะ ต่อไปเป็นสกิล Y ไป เฮ้ย Poison Arrow อะ Poison Poison อันนี้น่าจะแปลว่าคุกธนูหรือเปล่า เป็นไปได้นะ ลองปุ๊บ เฮ้ย รู้สึกจะท่า <laughs> เอ้ย แต่ถ้าเวลาไอ้นี่แล้วมันเหมือนทำเป็นแบบทำให้ศัตรูแบบเหมือนเดินไปไหนไม่ได้เลยนะเนี่ย ประมาณเนี้ย นะฮะ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ เป็นสกิล R T นะ ปุ๊บ อ่ะ ฮะ เดี๋ยว อ๋อ ต้องใช้ชิปล็อกของใน ปุ๊บ นะ เขาเรียกว่าเป็นการขว้าง arrow นั่นเองนะผม แล้วเหมือนจะวาร์ปไปเดิมแบบว่า เดี๋ยวลองใหม่ ปุ๊บ เฮ้ย ไม่วาร์ปเว้ย แล้วเมื่อกี้มันพุ่งไปได้ไงวะ เอาเป็นว่ายังไง เนี่ย เอาเป็นว่ายังไงก็ช่างมันเถอะ เอามารีวิวสกิล R Y นะ ปุ๊บ หยุดเวลานั่นเอง ซึ่งหยุดเวลานี่น่าจะได้อยู่นะ ใช้เวลาประมาณกี่วิวะ หยุดเวลาประมาณ 4 วิได้ 3 วิได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ต่อไปนะฮะ เป็นสกิล R H นะครับผม ลองดูนะ ปุ๊บ เฮ้ย ไอ้ยา Star Breaker ว่ะ ชื่อท่า โคตรเท่เลย แล้วต่อยแล้วปิวด้วยว่ะ แล้วปิวโคตรไกลปิวไปไหนแล้ววะน่ะ จมน้ำไปแล้ว <laughs> โอเค แต่ก็ cooldown ก็นานพอสมควรนะฮะ เรามา เดี๋ยวนะ ต่อยกับพวกที่เป็นเลือดไอ้นี่เป็น infinity เหรอ เฮียอ๋อ คือตีครั้งแรกจะเป็น อะยังไง จะว่ายังไงดี คือตีครั้งแรกเนี่ยเป็น damage ปกตินะครับผม ตีครั้งที่2เนี่ยจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ถือว่าค่อนข้างเทพนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นสกิล R U มีไหม R U ไม่มีนะฮะ J J ไม่มี B อ่ะ B บวก Y อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ แต่ B ไม่มีนะ โอเค ไปไหนแล้วอีกตัวนึง โอเค ต่อไปก็เป็นตัว C C เนี่ยเป็น dash ปกตินะครับ แล้ว V เนี่ยคือท่าบินไหม เอ้ย อ๋อ Z คือบินนะครับ มันจะทำ damage นี่ 33 เนี่ยครับผม นะ พิมพ์ว่าอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เมื่อกี้มองไม่ทันโทษที นั่นแหละฮะ ก็ประมาณนั้นเลยนะ ก็แล้วตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปหาทำกันดูนะฮะ ก็โมเดลนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ แล้วก็ ใช่ วิธีการทำเนี่ย ถ้า ผมจำไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวผม พิมพ์ไว้ใต้ description หรือคอมเมนต์เลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวใครอยากรู้หรือวิธีการทำเนี่ยก็ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ขอบคุณ น้องที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับผม